คิดทันข่าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดทันข่าว เจอกับพวกเรา3คนพร้อมกับข่าวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอ้าบอสเป็นอะไรเหรอ
ใช่พี่เห็นเอามือกุมท้องมาสักพักแล้วนะ
ก็เมื่อตอนเช้านะสิครับดันตื่นสายเลยต้องรีบมาอ่านข่าวให้เพื่อนๆฟังแล้วทีนี้ก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาสิครับก็เลยหิว
หิวใช่ไหมล่ะพี่นิยามีเมนูผัดกะเพรามาแนะนำค่ะ
ก็แค่ผัดกะเพราเนาะมันไม่แปลกนี่พี่นิยา
อันนี้ไม่ใช่ผัดกะเพราแบบธรรมดาเหมือนที่พวกเราเคยกินนะคะนั่นก็คือผัดกะเพราเฉาก๊วยนั่นเองค่ะ
ฮะ ผัดกะเพราเฉาก๊วย
ใช่แล้วค่ะโดยได้มีการแชร์ภาพคลิปเมนูผัดกะเพราเฉาก๊วยที่ใช้เฉาก๊วยนะคะในการเป็นส่วนประกอบในการทำผัดกะเพรานั่นเองค่ะโดยนายเอกรัตน์พงษ์พูนหรือว่าอาจารย์ท็อปอายุ 30 ปีนะคะก็ได้ออกมาเล่าถึงว่าอาจารย์เนี่ยก็ได้เปิดเข้าไปอ่านเข้าไปดูตามเพจคนรักผัดกะเพราต่างๆได้เจอเมนูผัดกะเพราที่สุดน่ากินและน่าสนใจมากๆเลยค่ะจนทำให้อาจารย์เนี่ยได้อยากทำเมนูผัดกะเพราที่แปลกและน่าสนใจขึ้นมานี่เองโดยรสชาติของผัดกะเพราชิ้นนี้นะคะก็จะอร่อยมากเลยค่ะไม่เลี่ยนด้วยนะคะเนื้อก็จะเหนียวนุ่มเหมือนปลาหมึกสดๆเลยค่ะและอาจจะมีหวานนิดๆเนื่องจากเป็นเฉาก๊วยนะคะ แต่พี่เขาก็ได้ออกมาบอกว่าเราต้องใช้เป็นเฉาก๊วยแท้เท่านั้นเพื่อให้เวลาเราผัดนะคะมันจะได้ไม่เละแล้วก็มันจะได้มีเนื้อที่เหนียวนุ่มนั่นเองค่ะ
โอ้โหสุดแปลกเลยนะครับเนี่ยน่าอร่อยมากๆเอาสวัสดีหิวเลยอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอาล่ะครับมาถึงข่าวของบอสบ้างดีกว่าต้องบอกเลยนะครับว่าเจ๋งสุดๆไปเลยเมื่อคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้คิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรม UVC Moving CoBot นะครับซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสด้วยรังสี UVC ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับซึ่งเจ้ารังสี UVC นี้นะครับก็สามารถฆ่าได้ทั้งเชื้อโรคแล้วก็ไวรัสเลยนะครับแล้วก็สามารถควบคุมความเร็วแล้วก็ระยะทางได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ LOT เทคโนโลยี 5G นะครับและที่สำคัญนะครับสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่คนไทยเป็นคนประดิษฐ์แล้วเนี่ยก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหเจ๋งจริงๆด้วยบอส
พี่ขอถามอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึงถามมาเลยครับ
ว่าแต่เจ้าหุ่นตัวนี้ค่ะมันมีการทำงานยังไงมันฆ่าเชื้อได้กี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่โนเบลพอก่อนนิดนึงก็ได้นะครับบอสก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดเหมือนกันครับบอสว่าเราไปลงพื้นที่ขยายข่าวเรื่องนี้กันดีไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะบอส
ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ คิดขยายข่าว และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เราจะมาขยายข่าวเกี่ยวกับเรื่อง หุ่นยนต์ UVC Moving CoBot นะครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัส แล้วก็เชื้อโรคได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็มีงานแถลงข่าวเปิดตัวหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีไหมคะบอส
ดีครับ
ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์เอกชัยค่ะ อาจารย์ที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามคำถามแรกก่อนเลยค่ะ มีแนวคิดยังไงคะที่สร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ภายใต้สถานการณ์ที่เรารีบที่จะนำนวัตกรรมพวกนี้ไปใช้ในช่วงโควิด เพราะว่าเรารอไม่ได้เนื่องจากว่า ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เลือกตัวอุปกรณ์หรือว่าตัว machine เนี่ยที่มีในท้องตลาดอยู่แล้วเนี่ยนะครับเลือกมา integrate หรือมาเชื่อมต่อกัน ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็มุ่งเป้าไปสู่ในการฆ่าเชื้อเพื่อประโยชน์ที่รวดเร็วมากกว่าครับ เรารอไม่ได้ที่เราจะ มีไอเดียแล้วเราก็เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาทั้งที่มันมีในท้องตลาดอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องเหมือนเราไปนับหนึ่งใหม่ในกรณีที่เราจะมุ่งเป้านำ เทคโนโลยีที่พร้อมอยู่แล้วไปใช้
คือนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาทำประโยชน์ให้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นการต่อยอดเทคโนโลยี
แล้วมันมีหลักการทำงานยังไงเหรอคะ
ให้เขาทำหน้าที่แทนคน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีขาในการเดิน เราก็จะใช้ตัวล้อนะครับ ทีนี้ จะเดินไปทางไหนเนี่ย เราก็จะเรียกข้างล่างว่าตัว AGV หรือว่า Automated Guided Vehicle ก็คือ เขาสามารถที่จะเรียนจำเส้นทาง หรือว่าเขาจะรู้เส้นทาง หรือโทรบอกได้ว่าให้ไปในเส้นทางไหนๆได้
ป้อนข้อมูลแผนผัง coding ไว้ว่าในห้องนี้มีโต๊ะตัวนี้ตัวนี้อยู่เพื่อเขาจะได้ไม่เดินชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีสองแบบก็คือครั้งแรกเนี่ยเหมือนเราถ้าน้องไม่รู้จักว่าในมหาวิทยาลัยนี้เดินยังไงเนี่ยอาจารย์พาเดินก่อนได้เลย แล้วน้องก็จะจำได้ หรือ มีคนมาถ่ายภาพเหมือนเป็นกรณี Google Map ก่อน ก็ทำให้เรารู้ว่าหน้าตาของห้องเนี้ยมีอะไรอยู่บ้าง มีโต๊ะอยู่กี่ตัว มีเชลฟ์ มีชั้นวางหนังสือป้อนคำสั่งเข้าไป
ขอถามอาจารย์อีกครับว่า คือปกติเราก็จะในครีมกันแดดนะคะ ก็จะเขียนว่ารังสีกันรังสี UV แต่ตัวนี้ครับ ใช้รังสี UVC คือยังไงครับรังสีตัวนี้
ทาง biologist ต่างๆ หรือว่าในงานชีวภาพต่างๆเนี่ยพอเวลาเขาจะฆ่าเชื้อกันเนี่ยเขาจะนำประโยชน์จากแสง UVC มาใช้ UVC เนี่ยจะเป็นช่วงความยาวคลื่นที่มนุษย์แทบจะมองไม่เห็นละ มีความยาวคลื่นตั้งแต่ 220 นาโนเมตรไปจนถึง 280 นาโนเมตรนะครับ ความยาวคลื่นช่วงที่ประมาณเท่านี้มันสามารถที่จะวิ่งเข้าไปทำลายพันธะในระดับ DNA ของตัวไวรัสได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
DNA เลยเหรอครับ
ประสิทธิภาพ ความสามารถในการฆ่าเชื้อก็จะสูงมากครับของ ABB เนี่ยนะครับก็แขนหนึ่งเนี่ยจะสามารถที่จะติดUVC source ตัวนี้ได้นะฮะอันนี้เราเรียกว่าเป็นตัวหลอดของ UVC ซึ่งเรามาออกแบบให้ภายในเนี่ยสะท้อนตัว UVC แล้วก็วิ่งเข้าไปสู่พื้นผิวได้ ยูมี่เนี่ยเขาจะเรียนจำเส้นทางได้เขาก็จะวิ่งเข้าไป สแกนแล้วก็คือปล่อยลำแสงเข้าไปตามเส้นทางที่เราสอน
อาจารย์ครับ ดูในคลิปวิดีโอครับ คือเจ้าแขนเล็กๆ อันเนี้ยครับ เวลามีอย่างที่เห็นนะครับ มีขวดน้ำตั้งอยู่เขาก็หนีบขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาด
ใช่ครับ
แล้วก็วางได้ด้วยเหรอครับ ตรงนี้
ตัว gripper เนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะออกแบบใหม่ได้อย่างเช่นพี่ๆวิศวะเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะเก่งในทางเรื่องการออกแบบ gripper อย่างเช่นถ้าหากว่าอยากจะได้การหยิบผลไม้ gripper อย่างนี้อาจจะไม่เหมาะอาจจะเป็นลักษณะยางหรือว่าเป็นลมดูดขึ้นมาก็จะเป็น multi-purpose มากขึ้นครับ
อ๋อก็คือจะเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ
ครับเปลี่ยนแปลงได้ครับอย่างนี้ครับก็คือจริงๆแล้วคือพี่ๆเขาก็ทำการดีไซน์ใหม่ว่าให้ ถือเฉพาะ UVC เพราะจะได้แข็งแรงแล้วก็รวดเร็วด้วย
เห็นถือตะกร้าสอดตะกร้าเข้าไปข้างในก็ได้
ครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าพอเราเข้าใจว่าหุ่นยนต์ทำงานยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ทุกๆส่วนของหุ่นยนต์ได้เลย
แล้วมันจะเริ่มใช้ที่แรกที่ไหนเหรอคะ
ก็จะใช้ที่ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกแล้วเราก็จะเริ่มที่จะไปใช้ตามห้างสรรพสินค้าที่จับจอง การ service แล้วก็เราก็จะมุ่งไปที่สนามบินอย่างเช่นสุวรรณภูมิเนี่ยเราอยากจะนำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศเราเพราะว่าตอนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาอยากได้ความมั่นใจว่าเหมือนเมืองไทยเนี่ยมี นวัตกรรมในการฆ่าเชื้อ
ที่พร้อมใช่ไหมคะ
ครับที่พร้อม รองรับการเปิดประเทศได้
ใช่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกเราสองคนเนี่ยได้ความรู้กันไปเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับยินดีครับครับ
โอ้โห มาเป็น robot กันเลยทั้งสองคน
ใช่แล้วครับ ผมคอยฆ่าเชื้อแบคทีเรียชื่อ UVC บอซ่าโคบอทครับ
โอ้โหใจเย็นๆนะคะบอส วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับข่าวที่พวกเรา3คนตั้งใจนำมาฝากกัน
ก็เราจะนำข่าวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการคิดทันข่าวได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับข่าวของไวคิดได้ใน
คิดทันข่าว
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 7:50 น.ถึง 8 น.ทางสถานีโทรทัศน์ Thai PBS และฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
Facebook Page คิดทันข่าวด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคใส่มีความเป็นสะอาด
โอ้มีตรง
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแสงที่เขาใช้นะครับเย็น
ใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะแล้วมันก็ขยับได้ด้วยนะ
ใช่ครับ นี่ครับ มันเหมือนตัวนี้ที่บอกว่าเป็นกล้องสแกน ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหน
อืม
เมื่อกี้ก็ยกตะกร้าผลไม้ขึ้นแล้วเขาก็ทำความสะอาด
ใช่ ใช่แล้วตรงนี้เขาก็จะแบบยกแก้วขึ้นแล้วก็
ใช่ฮะ
พ่น
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยดูมันขยับแขนได้ด้วย
ใช่ครับอันนี้
เจ๋งมากๆเลยเนาะบอส
ใช่ครับ